ลำปางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ชุดปฏิบัติงานลาดตระเวนและดับไฟป่าดอยพระบาท เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา 9:30 น.พลตรีอโณทัยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลชุดลาดตระเวนและดับไฟป่าดอยพระบาทของมณฑลทหารบกที่ 32 และกรมป่าไม้พร้อมทั้งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคน้ำดื่มผ้าห่มกันหนาวหน้ากากอนามัยเพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานลาดตระเวนและดับไฟป่าพื้นที่ดอยพระบาทโดยมีนายอิสระเรศจิรรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้ให้การต้อนรับและบรรยายเครื่องมือยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่กรมป่าไม้นำมาใช้ในการปฏิบัติงานลาดตระเวนและดับไฟป่าบนพื้นที่ดอยพระบาทณศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางในการนี้มณฑลทหารบกที่ 32 จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยจึงได้นำสิ่งของมามอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหน้าที่ชุดปฏิบัติงานดับไฟป่ามณฑลทหารบกที่ 32 และชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟพร้อมกับมอบนโยบายและแนวทางการทำงานในขณะปฏิบัติและดับไฟป่าบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่อาจเกิดการอันตรายขึ้นได้